ยอดวิวพุ่งสุดๆ Blackpink ปล่อย MV Ready for Love อย่างเป็นทางการพุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับ 1 เรียกว่าก่อนหน้านี้บัญชี Instagram ของ PUBG Mobile Thailand Official ได้ประกาศข่าวดีเอาใจ Blink หรือสาวกของสี่สาว Blackpink กับการคัมแบ็กผ่านมิวสิกวิดีโอเพลง Ready for Love ซึ่งแฟนๆ จะได้ชมพร้อมกันในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นทางด้าน PUBG Mobile Thailand ก็ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์และ MV เรียกน้ำย่อยออกมาเรื่อยๆ โดยระบุรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านแคปชั่นว่า แอบมาสปอยมิวสิกวิดีโอ Ready for Love สัมผัสได้ถึงความน่าค้นหา และล่าสุดค่ะเมื่อเช้านี้เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ช่อง YouTube ของ Blackpink ก็ได้เปิดตัวเพลง Ready for Love อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการร่วมงานกันระหว่าง PUBG Mobile กับ Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ชื่อดังออกมาให้แฟนๆ ได้รับชมกันแบบเต็มๆ โดยในมิวสิกวิดีโอนี้นำเสนอผ่านอวตาร3มิติของสี่สาว Blackpink ซึ่งประกอบไปด้วย Jisoo โรเซ่ Lisa และ Jennie ที่ได้ออกสำรวจความกว้างใหญ่ในโลกของ PUBG Mobile ค่ะ และ MV Ready for Love ในรูปของเกมนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆ สวยเป๊ะตามต้นฉบับเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆ ต่างก็พูดถึงกันอย่างมากมายใน MV ตัวนี้ นั่นก็คือภาพกราฟิกสวยๆใน MV นั่นเองค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าเสียงของสี่สาว Blackpink ใน MV ตัวนี้นั้นทรงพลังมากๆ โดยเฉพาะท่อนแรปของน้องลิซ่าที่สามารถดึงคาแรคเตอร์ของน้องลิซ่าออกมาได้อย่างชัดเจน แม้จะเป็น Virtual MV ก็ตามค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าการแรปของน้องลิซ่าในครั้งนี้นั้นแรปได้ดีแบบไฟลุกไปเลยค่ะ และหลังจากที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอ Ready for Love ของ Blackpink X PUBG Mobile ออกมา ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆ และถูกพูดถึงอย่างมากมายบนโลกโซเชียลมีเดีย จนทำให้ #Blackpink X PUBG Mobile ร้อนแรงพุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับ 1 ไปแล้วค่ะ และตอนนี้หลังจากที่ปล่อย MV ไปได้แค่ 1 ชั่วโมง ก็มียอดวิวมากกว่า 2.3 ล้านวิวแล้วค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ